เรื่องต่อไปนะครับเดี๋ยวคงจะไปพรีวิวเลยนะฮะพรีวิวเกมระหว่างนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลนะฮะคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งของ วันอาทิตย์นี้นะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู Premier League Football หนึ่งกับสองนะครับ Head to Head ของคู่นี้เจอกันเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็ชนะเราได้ที่นี่ สองศูนย์ แล้วก็ชนะที่แอนฟิลด์ไป สองหนึ่ง นะครับสถิติในระยะหลังก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเขาทำได้ดีกว่าเรานะเพราะว่าเขาไม่แพ้เรามาสิบสามนัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนะฮะจากผลงานชนะเก้าเสมอสี่นะครับแล้วก็เป็นการชนะเราในสี่หนหลังสุดที่เจอกันด้วยหนล่าสุดที่เราชนะเขาได้ที่นี่คือเกมเมื่อปี สองพันสิบห้า นะฮะหรือว่าเกือบเกือบแปดปีที่แล้วเดือนธันวาคมสองพันสิบห้าคือปีที่เราตกชั้นนะเกมนั้นเราชนะ สองศูนย์ คนยิงก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับจอร์จินโญ่ไวนาดุมก็ไปอยู่ลิเวอร์พูลแล้วก็ย้ายไปอยู่ทีมอื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยบุกชนะ ที่เซนต์เจมส์พาร์คมาได้ในสี่จากห้าครั้งหลังสุดซึ่งก็รวมถึงสองหนหลังสุดในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลยังไม่เคยชนะที่เซนต์เจมส์พาร์คได้ถึงสามนัดติดต่อกันมาก่อนนะซึ่งเราก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้คือจอห์นบรูคส์นะครับซึ่งซีซั่นที่แล้วเนี่ย ตัดสินนิวคาสเซิลในเกมลีก ชนะเบรนท์ฟอร์ด ห้าหนึ่ง แล้วก็มาชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ในเกมคาราบาวครับแล้วก็ล่าสุดที่ตัดสินเราคือเกมที่แพ้วิลล่า ศูนย์สาม นะฮะส่วนกับลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่อซีซั่นก่อนเขาตัดสินไปสองเกมลิเวอร์พูลไม่ชนะเลยนะฮะคือเกมแพ้บอร์นมัธ ศูนย์หนึ่ง กับเกมเสมอแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไอ้ว่ากันถึงฝั่งเราก่อนฝั่งเราเองก็แพ้ซิตี้ในเกมล่าสุดนะครับหลังจากที่ไม่แพ้เกมลีกมาห้านัดติดต่อกันซึ่งสองครั้งหลังสุดที่เราแพ้คู่แข่งสองนัดติดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นการแพ้ให้กับซิตี้และลิเวอร์พูลนะติดกันเลยนะฮะครั้งแรกก็คือช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาปีที่แล้วแล้วก็ล่าสุดคือช่วงเดือนกุมภากับมีนาก็คือเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะฮะเราก็หวังว่ามันจะไม่ไม่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สาม ในในรอบปีกว่าๆที่ผ่านมาแต่ว่าสถิติเรา หลายๆอย่างบางอย่างก็ถือว่าทำได้ดีนะเราไม่แพ้ยี่สิบสองเกมหลังสุดถ้าออกนำคู่แข่งก่อนนะครับจากผลงานชนะสิบเก้าเสมอสามซึ่งทีมล่าสุดที่เรานำก่อนและแพ้คือลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับถ้าใครจำกันได้ก็คือวันที่เราเล่นกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เมื่อปีที่แล้วนะฮะในยุคของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยถ้านำก่อนในเซนต์เจมส์พาร์คไม่เคยแพ้เลยนะจากผลงานชนะยี่สิบเสมอหกนะครับแล้วก็ล่าสุดที่นำก่อนในเซนต์เจมส์พาร์คที่แพ้เนี่ยคือเกมสุดท้ายของพ่อบรูซถ้าใครจำกันได้คือเกมที่แพ้สเปอร์เมื่อเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดหรือเมื่อเกือบๆสองปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ชนะ ยี่สิบ จาก สามสิบสี่ นัด อันนี้ชนะในบ้านนะ เกมลีกในบ้านชนะ ยี่สิบ จาก สามสิบสี่ นัดในยุคของเอ็ดดี้ฮาวนะครับ เสมอ สิบ แพ้ สี่ คือมีแค่เควินคีแกนเท่านั้นที่ทำทีมชนะในบ้าน ยี่สิบ เกมด้วยจำนวนเกมที่น้อยกว่าเอ็ดดี้ฮาวนะครับ เควินคีแกนได้ใช้เวลา สามสิบ เกมนะฮะ ซึ่งชัยชนะ ยี่สิบ จาก สามสิบสี่ นัดในบ้านเนี่ยโหมันเทียบเท่ากับ หกสิบสอง เกมก่อนหน้านี้ คือกว่าเราจะชนะ ยี่สิบ เกมในบ้านเนี่ย ก่อนหน้าที่เอ็ดดี้จะเข้ามาคือเราต้องใช้เวลาถึง หกสิบสอง เกมเลยนะฮะ ส่วนคาร่ามวิลสันเนี่ยช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรนะ เพราะว่ายิง หก จาก เจ็ด เกมลีกหลังสุดที่เซนต์เจมส์พาร์คเฉลี่ยคือทำประตูได้ทุกๆ ห้าสิบหก นาที แล้วก็ ห้า จาก หก ประตูที่ทำได้เนี่ยมาจากการลงเล่นเป็นตัวสำรองนะฮะ คือมีแค่อูมานิอัสกับโอลิเวียชิรูเท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่าวิลสันในฐานะตัวสำรองภายในปีเดียวนะ ตอนนั้นทำได้ในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ชิรูยิง เจ็ด อูมานิอัสทำได้ หก ประตูนะครับ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย ลิเวอร์พูลณเวลานี้ถือว่าเขาเป็นทีมที่ไม่แพ้เกมลีกติดต่อกันนานที่สุดนะ คือ สิบสาม นัดติดต่อกัน ก็คือนับต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ นับตั้งแต่ที่แพ้แมนซิตี้เมื่อเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งใน สิบสาม เกมเนี้ย มี ห้า เกมที่เขาตามหลังคู่แข่งไปก่อน แต่ว่ากลับมามีได้ถึง เก้า แต้มนะครับ ซึ่งถ้านับตั้งแต่นัดแรกที่เขาไม่แพ้จนถึงนัดที่ สิบสาม เนี่ย ก็ถือว่าเก็บแต้มได้มากที่สุดจากการที่ตามหลังคู่แข่งนะครับ ในขณะที่เยอร์เกนคล็อปก็ถือว่ามีผลงานที่ดีในการเจอกับเอ็ดดี้ฮาวนะครับ เพราะว่าเขา เพราะเอ็ดดี้ฮาวเป็นกุนซือที่เขาชนะมากที่สุดในบรรดาทุกกุนซือที่เคยเจอมาคือ สิบเอ็ด นัดนะฮะ แล้วก็เป็นการชนะ สิบ เกมหลังสุดที่เจอกันด้วย ยังไม่เคยมีผู้จัดการทีมคนไหนที่ชนะผู้จัดการทีมคนเดิมได้ถึง สิบเอ็ด นัดติดต่อกัน ซึ่งตอนนี้สถิติ สิบ นัดติดมันเทียบเท่ากับอเล็กซ์เฟอร์กูสันเจอกับกอร์ดอนสตัคคัน แล้วก็อีกคู่หนึ่งคือเป๊ปกวาร์ดิโอลาเจอเอ็ดดี้ฮาว <laughs> คือมันก็นับย้อนมาตั้งแต่สมัยที่เอ็ดดี้คุมบอร์นมัธด้วยนะฮะ ส่วน โมซาร่านะครับก็เพิ่งจะมีส่วนกับประตูที่ สองร้อย ของเขาในพรีเมียร์ลีกในเกมกับบอร์นมัธนะฮะ คือเขายิง สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์กับเชลซี แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ประตูกับอีก ห้าสิบเก้า แอสซิสต์กับลิเวอร์พูลนะฮะ ถือว่าเป็นผู้เล่นคนที่ สิบสอง ในพรีเมียร์ลีกที่ทำได้ แต่ว่าเป็นผู้เล่นแอฟริกันคนแรกที่ทำได้นะฮะ ส่วนลุยดิอาสนะครับก็ยิงให้ลิเวอร์พูล สอง เกมแรกในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เนี่ยที่ผ่านมามีนักเตะลิเวอร์พูลแค่ สาม คนที่ยิง สาม นัดแรกในลีกได้ คือร็อบบี้ฟาวเลอร์ในฤดูกาล เก้าสี่เก้าห้า ดานิเอลเซอร์ริชฤดูกาล สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ล่าสุดคือซาดิโอมาเน่ในฤดูกาล สิบเจ็ด สิบแปด นะครับอ่ะทีนี้มาดูความพร้อมของทีมสักหน่อยนะครับ ฝั่งเราเบื้องต้นที่ยังไม่กลับมาคือโจวิลล็อกกับเอมิลคราฟนะครับที่ยังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บอยู่ เอ็ดดี้ก็มีอัปเดตอาการของโจวิลล็อกมาแล้วว่าก็อยู่ในทิศทางที่ดีแล้วก็ยังคอยตรวจเช็คอาการอย่างละเอียด คาดว่าจะกลับมาซ้อมกับทีมได้ในช่วงเบรกทีมชาติ นั่นก็หมายความว่าอีกประมาณ สัปดาห์หน้าประมาณสัปดาห์หน้าเราอาจจะได้เห็นโจวิลล็อกกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับส่วนคลาฟก็ยังต้องยังต้องพักอยู่จากอาการบาดเจ็บที่โอ้ยาวนานมาตั้งแต่เมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับส่วนอีกคนที่กลับมาซ้อมได้แล้วเหมือนกันคือคาบี้มันกิโออ่ะคนนี้ก็กลับมาซ้อมแล้วเหมือนกันแต่ก็ ลุ้นว่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนี้หรือเปล่าเพราะอย่างที่ได้พูดไปเมื่อ part ก่อนว่ามีข่าวว่ากำลังจะปล่อยมันกิโยออกไปนะฮะเช่นเดียวกับโจลินตันล่าสุดก็กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วเหมือนกันนะฮะหลังจากที่เจ็บไปในเกมกับซิตี้เอ็ดดี้ใช้คำว่า finger cross he's okay คือประมาณว่ายังไม่ confirm ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าแต่ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะได้เล่นในเกมนี้นะสำหรับโจลินตันส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเบื้องต้นก็จะไม่มีเคอร์ติสโจนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนรวมไปถึงเทียโกอาคันทาร่าที่บาดเจ็บอาจจะรวมไปถึงอิบราฮิมาโกนาเต้ด้วยเห็นว่าอาจจะลงไม่ได้ในเกมนี้แต่ก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งในวันอาทิตย์นี้นะฮะแต่ข่าวดีคือเขาจะได้แกรี่แม็กอลิสเตอร์ที่ โดนแดงจากเกมที่แล้วแต่ว่าอุทธรอุทุยอุทธรใบแดงผ่านนะครับก็เลยลงเล่นในเกมกับเราได้นะฮะ ส่วนเอ็ดดี้ฮาวก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมบอกว่าเราทุกคนต่างผิดหวังกับความพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลทั้งสองเกมเมื่อซีซั่นก่อนนะครับแล้วก็รู้ดีว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาแต่ในปีนี้ทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับฉะนั้นมันจะเป็นบททดสอบที่ดีสำหรับทีมต่อจากการเจอกับซิตี้และแอสตันวิลล่าก็มีพูดถึงเยอร์เกนคล็อปเชื่อว่านักข่าวคงถามแหละนะครับเพราะมันก็มีประเด็นกันเล็กๆน้อยๆนะเขาก็พูดถึงคล็อปว่าเขาให้ความเคารพต่อเยอร์เกนรวมไปถึงทีมงานทุกคนเป็นอย่างมากแต่ถึงไงทีมก็ต้องแข่งขันกันแล้วก็ต้องสู้เพื่อเอาชนะให้ได้เขาก็ไม่ได้อยากจะมี ความสัมพันธ์อะไรกับ คู่แข่งซึ่งก็พบว่ามันยากมากเช่นเดียวกับในฐานะผู้เล่นนั่นคือสิ่งที่เขาเป็นแบบนั้นมาตลอดนะฮะแล้วก็เขาให้ความเคารพต่อคล็อปนะเพราะมองว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสุดยอดแล้วก็เป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่เขาจะขีดเส้นมิตรภาพนั้นเอาไว้เพราะมันจะไม่มีสิ่งเหล่านั้นในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งก็อย่างที่เอ็ดดี้เคยพูดว่าไม่ว่าจะไปเจอกับใครเขามาในฐานะคู่แข่งแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นที่ชื่นชอบของใครอยู่แล้วนะฮะก็แสดงความชัดเจนไปเลยนะฮะ แล้วก็จะมีพูดถึงผู้เล่นคนอื่นๆอ่ะอย่างลูอิสฮอลนะฮะเพราะว่านักข่าวเขาก็ถามถึงเหมือนกันก็บอกว่าเขาจับตามองมาตั้งแต่วันที่ลุยส์ฮอลมาเล่นกับเชลซีเมื่อซีซั่นก่อนแล้วนะฮะเจอกันมาสองครั้งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยด้วยนักเตะที่อายุน้อยแบบนี้แต่สามารถพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเป็นอะไรที่เขารู้สึกประทับใจมากๆแล้วก็จับตาดูลุยส์ฮอลตั้งแต่วันนั้นมาเลยนะครับบวกกับที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยอ่ะเบื้องต้นเล่นแบ็กซ้ายใช่ไหมแต่ว่ายังสามารถเล่นในตำแหน่งเบอร์หกเบอร์หกคือกลางรับเบอร์แปดคือกลางตัวกลางนะครับปีกซ้ายวิงแบ็กไปจนถึงเซนเตอร์ในระบบสามหรือว่าระบบหลังสี่ได้นะฮะ เขาเคยเล่นกลางรุกด้วยนะ <laughs> ลุยส์ฮอลเนี่ยโอ้โหเล่นได้แบบหลากหลายตำแหน่งมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ทีมต้องการในซีซั่นนี้ด้วยก็สามารถยืดหยุ่นได้ได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับ อ่ะเมื่อกี้พูดถึงวิลล็อกไปแล้วแล้วก็จะมีพูดถึง อเล็กซ์ อีซักว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังเชื่อว่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แล้วก็หวังว่าจะรักษาผลงานที่ดีแบบนี้เอาไว้ได้ต่อๆไปนะครับ ปรับตัวกับเกมพรีเมียร์ลีกได้ได้ดีขึ้นเยอะมากสำหรับอเล็กซ์ อีซักนะครับ ทีนี้มันก็จะมีดราม่าเล็กๆที่มันเกิดขึ้นหลังเกมกับซิตี้ ถ้าใครได้ได้ติดตามดูในในสื่อหรือว่าในโซเชียล มันจะมีโพสต์ของเพจหนึ่งของบ้านเขาอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเป็นเพจใหญ่ของบ้านเขาพอสมควร ก็เป็นเพจที่ผมตามด้วย เพราะว่าคนก็ตามเยอะนะครับ เหมือนเขาโพสต์ประมาณว่า มันเร็วเกินไปไหมที่จะเรียกว่าไงอ่ะ โจมตีผู้เล่นแบบรายคน แล้วมันมีรูปของบรูโน่อยู่หนึ่งในนั้น แล้วมันมีสี่คนที่อยู่ในนั้น แล้วมีบรูโน่อยู่นะ เหมือนเหมือนโพสต์โยนหินถามทางอ่ะ จั่ว <laughs> แต่มองอีกในนึงก็เหมือนเหมือนเหมือนเรียกแขกอ่ะ เหมือนเรียกแขก ซึ่งพอบรูโน่ผ่านมาเห็นก็เหมือนมีมีเข้าไปโพสต์ตอบโต้ใน Twitter เออมีมีตอบโต้กันเป็นประเด็นกันเล็กๆเหมือนกันก่อนที่บรูโน่จะลบโพสต์นั้นออกไปนะฮะ แต่ว่ามันก็มีคนแคปทันนะนะ เออ ก็ลองไปตามดูย้อนหลังกันได้นะครับ คือนักข่าวเขาก็ถามถึงเรื่องนี้แหละ ซึ่งเอ็ดดี้ก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าบรูโน่เป็นคนที่มีอารมณ์ร่วมสูงอยู่แล้ว แล้วเขาคิดว่าเอ่อก็คงจะได้เห็นกับสิ่งที่เขาทำในสนามแล้ว ซึ่งบรูโน่ก็ใช้มันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ไม่ใช่แค่ผลงานในสนามอยู่เดียว แต่ก็ยังมีอารมณ์ร่วม มีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนๆด้วย ซึ่งเขาก็อินแหละนะครับ อินอยู่พอสมควร ซึ่งมันก็มีความหมายต่อเขานะ แฟนๆก็มีความหมายต่อเขาเหมือนกัน พอมาเจอ คอมเมนต์ในเชิงลักษณะแบบนี้มันอาจจะทำให้เขารู้สึก นิดๆอะก็เลยมีมีแบบไปไปแสดงความคิดเห็นนิดนึงนะครับแต่ว่าเอ็ดดี้ก็บอกไปแล้วว่าเขาเองจะไม่ได้ไม่ไม่อยากจะไปวิพากษ์วิจารณ์แฟนบอลอะไรมากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพูดในมุมของตัวตัวผู้เล่นเองว่าอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ บรูโน่ก็ต้องเรียนรู้นะครับ เป็นบทเรียนเล็กๆที่ที่ก็ต้องระมัดระวังในการในการสื่อสารกับแฟนๆ หรือว่า บางทีก็อย่าไป overreact อะไรมากเกินไปนะครับ เพราะเอ็ดดี้เองก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่เล่นโซเชียลอะไรมากอยู่แล้ว ก็จะโฟกัสผลงานในในสนามอย่างเต็มที่ ถ้าถ้าใครได้ติดตามเอ็ดดี้มาในระดับหนึ่งนะครับ มันก็เป็นดราม่าเล็กๆที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะเผื่อใคร ไม่ทราบนะครับ <laughs> อ่ะพูดถึง ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เน้นการครองบอลมีมิติการเข้าทำที่หลากหลายมากๆทั้งบอลจากแนวลึกหรือว่าสามารถสร้างเกมได้ตั้งแต่ผู้รักษาประตูรวมถึงจังหวะ transition ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆด้วยจากที่เราเคยโดนมาเมื่อซีซั่นก่อนเราจะเห็นเลยว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สามารถบิวอัพเกมได้จาก หลายๆจุดของสนามนะครับหรือในยามที่ไม่มีบอลก็จะใช้การ pressing บีบคู่แข่งจนทำให้ไม่สามารถเล่นในเกมของตัวเองได้ เราก็จะเห็นว่ารูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลหลายๆอย่างมันก็จะคล้ายคลึงกับรูปแบบการเล่นของเราเหมือนกันเพราะอย่างที่ทราบกันว่าก่อนเอ็ดดี้จะมารับงานกับเราเขาก็เคยไปศึกษาดูงานที่ที่ลิเวอร์พูลของเยอร์เกนคล็อปมาก่อนนะครับก็อย่างที่บอกว่าฉะนั้นเกมรับเนี่ยรวมถึงแดนกลางจะต้องมีสมาธิสูงมากๆเพราะเผลอเมื่อไหร่เขาพร้อมลงโทษเราได้ทุกเมื่อนะฮะแล้วก็เรามีบทเรียนมาจากเมื่อเมื่อซีซั่นก่อนแล้วเชื่อว่าเรามีความมุ่งมั่นเต็มที่นะฮะและก็อย่างที่บอกว่า เรากำลังอยู่ในช่วงที่ดีกำลังมั่นใจจากผลงานในบ้านแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าความพ่ายแพ้เมื่อซีซั่นก่อนเนี่ยมันมันก็ถือว่าเป็นการจุดไฟให้เราแล้วก็พร้อมลุย กับเกมนี้เพื่อล้างตาให้ได้นะครับผมเชื่อว่าเกมน่าจะค่อนข้างเปิดเราเองก็ต้องการที่จะ ลุยลุยใส่หรือว่าเก็บสามคะแนนกับลิเวอร์พูลได้ผมว่ามันจะไม่มันจะไม่ตึงเหมือนนัดเจอซิตี้ด้วยความที่เราเล่นในบ้านด้วยนะฮะแต่ไงก็ต้องก็ต้องไม่ประมาทจังหวะตอบโต้ของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ถ้าเราวางแผนมาเป็นอย่างดีผมเชื่อว่าเราลุ้นถึงสามได้นะลุ้นถึงสามได้ในเกมนี้นะครับยังไงก็รอติดตามกันก็แล้วกันจริงๆมันมีประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างนึงคือประเด็นของโมซาร่าใช่ไหม <laughs> เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าอัลอิติฮัดสนใจจะดึงตัวซาร่าไปร่วมทีมลิเวอร์พูลไม่ได้อยากขายนะแต่ว่าณเวลานี้ก็ ก็ยังตอบลำบากนะว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะรั้งซาร่าเอาไว้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็รู้สึกว่าเขาเองก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องพิสูจน์กับลิเวอร์พูลอ่ะคือมันได้มาทุกอย่างแล้วได้พรีเมียร์แล้วแชมป์ยุโรปก็ได้แล้วเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกก็ผ่านมาแล้วเออมันก็เลย คิดว่าเขาเองอาจจะหมดความท้าทายกับลิเวอร์พูลไปแล้วก็ได้บวกกับวัฒนธรรมอะไรต่างๆที่ซาอุมันก็เข้ากับเข้ากับไลฟ์สไตล์เขาพอดีเพราะเขาเป็นมุสลิมอยู่แล้วอ่ะเออมันก็ ก็มีความเป็นไปได้นะถ้าเกิดว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับกับอัลอิติฮัดซึ่งเพิ่งได้แชมป์ลีกซาอุมาด้วยนะฮะแต่ณตอนนี้คือมันยังไม่เกิดขึ้นนะก็คงจะติดตามดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดก็ถ้าวันอาทิตย์นี้ซาร่าไม่ลงก็ชัดอ่ะ <laughs> แต่ไงก็ก็รออัปเดตกันอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับข่าวคราวอะไรต่างๆนานานะฮะอ่ะส่วนสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง ที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับผมยังคิดว่า ทีมอาจจะไม่เปลี่ยนเลยนะอาจจะยังใช้ชุดเดิมนะครับประตูเป็นนิกโป๊ปเหมือนเดิมแผง back four ก็ไม่เปลี่ยนนะครับคู่เซนเตอร์ยังเป็นบอตแมนแชร์ซ้ายเป็นเบิร์นขวาเป็นทิปเปียถึงแม้ว่าจะได้ลุยส์ฮอลมาแล้วผมยังคิดว่า นัดนี้ฮอลน่าจะยังเป็นสำรองไปก่อนนะครับส่วนกลาง ตอนแรกก็คืออาบูโน่กับโตนาลี่ยังไงก็ยังได้ลงแหละแต่ว่าทางซ้ายตอนแรกก็ยังคิดว่าเอ้ยถ้าโจไม่ไหวอาจจะเป็นลองสตาฟแต่ถ้าโจลินตันไหวก็ยังเป็นโจลินตันเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวรุกทางขวาเป็นมิกกี้ไม่น่าเปลี่ยนแต่หน้าแต่หน้ากับกับปีกซ้ายเนี่ยเออมันก็น่าคิดเหมือนกันว่าเอ็ดดี้จะลองสลับมาเป็นบาร์นส์กับ กับวิลสันดูไหมเพราะว่า เออสองคนนี้เกมที่ลงมาเป็นตัวสำรองกับซิตี้ก็ถือว่าทำผลงานใช้ได้เหมือนกันแต่ใจผมยังอยากเห็นกอร์ดอนกับอีซักต่อเพราะด้วยความที่ว่าเซนเตอร์ของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ ก็ดูจะมีปัญหากับการเจอตัวรุกที่ที่มีความคล่องตัวสูงแล้วก็บวกกับอีซักเองก็ทำได้ดีด้วยในวันที่เล่นกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ผมก็เลยยังคิดว่าเออ อาจจะยังเป็นอีซักกับกอร์ดอนต่อ แล้วแล้วในช่วงเวลาที่สองคนนั้นจะได้โอกาสลงก็คงจะเป็นช่วงช่วงแชมเปี้ยนส์ลีกแหละที่เกมมันจะเริ่มเกมมันจะเริ่มถี่ขึ้นผมยังคิดว่าเอ็ดดี้ยังใช้ชุดเดิมยังยังไม่เปลี่ยนนะเพราะว่ามันก็พักจากเกมซิตี้มาตั้งสัปดาห์หนึ่งก็ยังไม่ไม่จำเป็นที่จะต้อง rotation ในในช่วงเวลานี้ ฉะนั้นประตูเป็นโป๊ปใช่ไหมเซนเตอร์แชร์บอตแมนซ้ายเบิร์นขวาทิปเปีย กลางก็จะเป็นบูโน่โจลินตันโตนาลี่ตัวรุกก็จะเป็นอามิลอนกอร์ดอนและอเล็กซ์อีซักนะครับมันก็จะออกมาหน้าตาเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ผมคาดการเดาใจเอ็ดดี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูใน ในวันอาทิตย์ว่าว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน ใจจริงผมแอบอยากเห็นเอลิทแอนเดอร์สันเหมือนกัน เพราะด้วยความที่อ่าถ้าใครจำมันได้ เมื่อซีซั่นก่อนที่เซนต์เจมส์พาร์คที่ นิกโป๊ปโดนไล่ออกเนี่ยแอนเดอร์สันต้องกลายเป็นผู้เสียสละที่โดนถอดออกไปนะมันเลยทำให้เขาไม่ได้ไม่ได้มีเวลาอยู่ อยู่กับเกมเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่ที่พิสูจน์ตัวเองมากเท่าไหร่ จริงๆอยากเห็น แต่ผมยังคิดว่าถ้าโจลินตันไหวเอ็ดดี้ก็ก็คงคงจะใช้โจลินตันไปก่อนในในช่วงครึ่งแรก แล้วถ้าเกิดว่าเกมมันตื้อหรือต้องการเปลี่ยนเกมอะไรเงี้ยอาจจะได้เห็นเอเลียตหรือว่าลองซาฟหรือแม้แต่ บาร์นหรือว่าวิลสันในช่วงครึ่งหลังก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะ ในวันอาทิตย์นี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier League Football หนึ่ง และ สอง นะครับ